คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณหญิงมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือความลับในโรงพยาบาลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณหญิงเนี่ยพบเจอมาในช่วงที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็มาพักฟื้นที่บ้านของแฟน แต่กลับต้องพบเจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับ ทวงคำสัญญา มาติดตามฟังสายนี้เป็นสายที่ 4 กับสายของคุณหญิงกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะพี่แจ๊
สบายดีนะคะ
ค <laughs> เอาจริงๆไม่ดีเลยค่ะ
น่ะ ไม่อะเป็นไรอะ
วันเนี้ยไปเที่ยวเกาะเกร็ดค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เสร็จแล้วก็ ตอนจะลงตอนจะขึ้นเรือกลับอะค่ะ
อืม
ก้าวพลาดไปนิดหน่อย
อืม
หัวไปกระแทกกับคานเรือ
เอา
ดังมากอายคนมากค่ะ
แล้วเรือเป็นไรไหม โอ้โหโอ้โหไม่ใช่แล้วเราเป็นอะไรไหม
<laughs> เรือยุบนิดหน่อย อื่นๆค่ะพี่แจ๊ค
โอ้ยต้องระวังต้องระวังคือถ้ามันเข้าแบบผิดจังหวะแล้วมันเข้าแบบในจุดที่มัน
เจ็บ
สำคัญสำคัญนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ๆน่าจะแย่ค่ะ
เออเออนะครับแล้วนี่คือแล้วต้องไปหาหมอไปอะไรไหมอ่ะ
ไม่ไปค่ะ
อ๋อโอเค ก็เหมือนกับคนเดินชนปกติแต่ไม่ได้แรงมากแต่มันอื่น
ดูแลตัวเอง อื่นๆค่ะ
เออโอเคเฮ้ยวันนี้เสียงคุณหญิงมันดูเหมือนไกลๆโทรศัพท์ยังไงก็ไม่รู้นะ
ไกลอะค่ะพี่แจ๊คไกลอยู่ไหมคะ
มันไกลมันไกลใช่ครับ
ไกลอยู่ไหมคะพี่
ไกลครับเอามาแนบหูปกติดีกว่า
โอเคเดี๋ยวได้ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวเอาขยับใหม่
อืม ได้ครับ
ฮัลโหลค่ะ
เออแบบนี้ดีกว่า
โอเคกว่าใช่ไหมคะ
เออหูโอเคมากเหมือนนั่งอยู่ในห้องส่งเลย
ได้ค่ะ
นะฮะล่าสุดเราคุยกันคือความลับในโรงพยาบาลเมื่อกันยายนที่ผ่านมาเนาะ
<coughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ คุณหญิงเจอกับตัวเองต้องถามว่าย้อนกลับไปนานแล้วหรือยัง
น่าจะสักประมาณ4 ปีได้ค่ะ
เรื่องของทวงคำสัญญาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเกิด อุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุค่ะพี่แจ๊ค้
โอ เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องนี้คุณหญิงครับ
ได้ค่ะก็สวัสดีพี่แจ๊คทีมงานแล้วก็แฟนๆเดอะโกทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้หญิงขออนุญาตพาทุกคนออกจากโรงพยาบาลสักหน่อยละกันค่ะ
ครับ
ก็เรื่องเนี้ยค่ะหญิงขออนุญาตย้อนไปสักประมาณ4 ปีที่แล้วอะนะคะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยหญิงต้องขออนุญาตเท้าความก่อนเลยว่าปกติหญิงอยู่ที่บ้านนะคะกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็มีน้องหมาหนึ่งตัวค่ะเป็นพันธุ์ไซบีเรียน
อืม
ชื่อเจ้ามีตังค่ะ
อืม
แล้วก็หญิงคบกับแฟนเนี่ยเราอยู่กันคนละที่ค่ะ แฟนหญิงทำงานในกรุงเทพอะนะคะเขาก็จะมีห้องพักที่อยู่กับน้องสาวของเขา
อืม อืม
แล้วก็ บ้านแฟนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ไม่ไกลจากกรุงเทพมากค่ะ
ครับ
ทางบ้านแฟนเนี่ยจะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรรมค่ะ ก็มีสวนอยู่ในบ้านเลยบริเวณบ้านของแฟนเนี่ย
อืม
จะไม่ติดกับบ้านใครเลยค่ะพี่แจ๊คจะเป็นบ้านแฟนแล้วก็รายล้อมด้วยสวนในระยะประมาณ3
อา อืม
กิโลเมตรเนี่ยไม่มีบ้านคนเลย
อืม
ทางบ้านแฟนจะมีพี่น้องกัน5 คนนะคะเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับ
เลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ทางบ้านแฟนกับบ้านหญิงเขาค่อนข้างสนิทกันค่ะ
อืม
ทางพ่อกับแม่แฟนเขาคุยกันว่าจะทาสีบ้านใหม่
ครับ
เขาก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่หญิงอะค่ะไปดูแลให้เพราะว่าพ่อแม่หญิงอะเป็นช่างสีแล้วก็มีลูกน้อง
อืม
ก็ไปค้างที่บ้านของแฟนเลย หญิงก็เลยอยู่ที่บ้านตรงเนี้ยกับน้องหมา
อืม
2 คน
อืม
แฟนหญิงด้วยความเป็นห่วงอะค่ะเขาก็เลยมาอยู่ด้วย
อืม
ก็จนคุณพ่อคุณแม่ไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
วันนั้นหญิงก็เกิดเรื่องค่ะเกิดอุบัติเหตุ
อืมอืม
หญิง กระดูกใบหน้าหักค่ะดั้งจมูกเบ้าตาแล้วก็กระดูกโหนกแก้ม
อืม
คืนนั้นก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาลค่ะแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยทำการผ่าตัด
ครับ
หญิงอยู่โรงพยาบาลประมาณ5 คืนค่ะก็ปกติหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ในวันสุดท้ายเนี่ยหญิงก็เลยคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านแฟน
ครับ
เพราะว่าหญิงอะไม่อยากกลับไปที่บ้านที่เกิดเรื่องอะค่ะ
ครับ
ก็พอตอนไปที่บ้านแฟนนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยเลือกที่จะกลับมาดูบ้านของเราในกรุงเทพค่ะ
อืม
อ่ะหญิงก็เลยอยู่ที่บ้านแฟนเนี่ยวันนั้นน่ะมันเป็นคืนวันเสาร์พอดีค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ครอบครัวแฟนเนี่ยที่พี่น้องเขาที่ทำงานในกรุงเทพอะค่ะ
อืม
จะกลับไปบ้านในคืนวันเสาร์พร้อมกันหมด
ครับ
หญิงกับแฟนแล้วก็ครอบครัวของพี่สาวแฟนนะคะก็จะมีหลานชาย1
อืม
คนอะนะคะ
อืม
ตกลงว่าเราจะนอนกันกลางบ้าน เราจะไม่นอนห้องใครห้องมันเพราะว่าจะได้ช่วยทางที่บ้านแฟนเนี่ยประหยัดไฟ
อ๋อ
เราก็เปิดแอร์กลางบ้านนอนนะคะ
อืม
แฟนหญิงเนี่ยเขาเลือกให้หญิงนอนตรงโซฟา ใกล้ๆกับทางที่จะออกไปชานบ้านนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
หญิงลืมเล่าว่าบ้านแฟนนะคะ เป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีชานบ้านออกไปเป็นไม้ทั้งหมด ที่ใหญ่พอที่จะปลูกบ้านได้อีกหนึ่งหลัง
ครับ
แล้วติดชานตรงนี้ก็จะเป็นสวนค่ะ
อืม
แฟนหญิงบอกว่าให้หญิงอะค่ะพี่แจ๊คนอนบนโซฟานะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องนอนข้างล่างหรอกเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยว น้องหมาจะเดินมาชนหรือว่าตัวแฟนหญิงเขาพลิกตัวแล้วมาโดนหน้าหญิง
อืม
หญิงก็บอกว่าหญิงไม่อยากนอนบนโซฟาค่ะเพราะว่าปวดหลังหญิงขอนอนลงเบาะตรงเนี้ยแฟนหญิงเขาก็เลยขยับตัวค่ะไปนอนอีกมุมนึง
ครับ
พอหญิงนอนตรงข้างโซฟาค่ะ กลายเป็นว่าขาเท้าหญิงเนี่ยจะหันออกไปทางประตูที่ออกไปชานบ้านพอดีค่ะ
อืมอืม
ตรงกับประตูเลยแล้วหัวก็จะหันไปตรงทางห้องแฟน
ครับ
วันนั้นด้วยความที่หญิงผ่าตัดมาใหม่ๆอะค่ะมันค่อนข้างปวดหน้าเยอะหญิงก็เลยกินยาแก้ปวดรุนแรงค่ะพี่แจ็คแล้วก็หลับไป
อืม
หญิงหลับไปได้สักพักอะค่ะหญิงรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสะกิดที่เท้าก็เลยสะดุ้งตื่น
ครับ
แต่หญิงหันไปทางแฟนอะค่ะ หญิงเห็นแล้วว่าหมาหญิงอะค่ะจากที่นอนตรงปลายเท้าหญิงเขาหันไปนอนตรงข้างแฟน
อืม
แต่ไอแรงที่สะกิดตรงเท้าอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันอยู่
อืม
หญิงก็เลยหันไปดูตรงปลายเท้าตัวเองค่ะ
ครับ
สิ่งที่หญิงเจอคือผู้หญิงท้องแก่
เออ
ยืนอยู่ปลายเท้าหญิง
เฮ้ย
ซึ่งในบ้านไม่มีใครท้องแก่เลยค่ะ
อืมอืม
ผู้หญิงท้องแก่คนนี้ลักษณะการแต่งตัวเขาเป็นใส่เสื้อยืดค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ้าถุง
ครับ
มือข้างซ้ายเขาถือเป็นเหมือนพวกกะละมังกับตะกร้าผ้าค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เขาใช้เท้าสะกิดหญิงอยู่เรื่อยๆอะค่ะจนหญิงลืมตามองเขา
ครับ
สิ่งที่เขาพูดกับหญิงก็คือ ไม่มีใครสั่งสอนหรอ
หุย
ทำไมถึงมานอนขวางประตูทางเดิน
อา
มันขวางทางคนอื่นรู้ไหม
อา
หญิงอะค่ะพี่แจ๊คเลยในหัวเราประมวลผลไม่ได้ว่าไอ้ที่เราเห็น เราฝัน หรือว่าเราเกิดขึ้นจริงๆแต่ในหัวหญิงรู้สึกแค่หงุดหงิดค่ะเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน
อืม ครับ
หญิงตอบโต้เขาว่าแล้วเธอเป็นใคร ทำไมถึงมาเดินในบ้านคนอื่นดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นนะคะพี่แจ๊คชี้ไปทางประตูห้องแฟนหญิงค่ะ
อืม
แล้วบอกว่า กูจะเดินไปซักผ้า
อืม
ตรงนั้นเป็นท่าน้ำ
อืม
กูมาของกูอยู่ทุกวัน
เฮ้ย
แล้วเขาก็เดินผ่านหญิงไปค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
หญิงจำได้ว่าหญิงอะค่ะมองตามเขา จนเขาเข้าไปในห้องแฟนค่ะ
อา
แล้วเขาก็หายไป
อา
หลังจากนั้นนะคะพี่แจ๊คหญิงหลับ
ครับ
ตื่นมาตอนเช้าหญิงก็พยายามประมวลผลเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะว่าเราฝันหรือว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเราเห็นจริงๆจนสุดท้ายหญิงคิดว่าเราอะค่ะน่าจะเจอจริงๆ
อืม อืม ครับ
ก็เลยเล่าให้แฟนฟัง แต่ไอเวลาที่หญิงเลือกเล่าให้แฟนฟังอะค่ะก็คือ สองทุ่ม
อืม
ทีเนี้ยสองทุ่มในต่างจังหวัดอะค่ะทุกคนเข้านอนไปแล้วค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
วันนี้หญิงก็เข้าไปนอนในห้องตามปกติ
อืม
ในช่วงที่หญิงกำลังเล่าให้แฟนฟังอะค่ะว่าหญิงเห็นผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ๆก็ได้ยินเสียงโครมบนหลังคาค่ะตรงห้องหญิง
อืม
ที่เรานอนกันซึ่งตรงนั้นที่เรานอนอะค่ะมันไม่มีต้นไม้อะไรพอที่จะทำให้ มีกิ่งไม้หรือว่าผลมันร่วงตกหลังคาได้เลย
ครับ อืม
แฟนก็บอกว่างั้นโอเคหยุดเล่าก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันในตอนเช้าค่ะ พอเช้าวันนั้นนะคะเป็นเช้าวันจันทร์
ครับ
แฟนหญิงก็พาหญิงกลับกรุงเทพค่ะเพราะว่าเขาต้องมาทำงาน
อืม
พอจบเรื่องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแฟนหญิงก็เลยโทรไปเล่าให้แม่ฟังค่ะแม่ของแฟนอะค่ะ
ครับ
แม่เขาก็คุยกันในบ้านกับพี่ๆน้องๆเขาอะค่ะ จนน้องสาวของแฟนอะค่ะ เขาไปเล่าให้เพื่อนฟังค่ะพี่แจ๊ค
อา อา
หญิงสมมุติว่าเพื่อนของน้องสาวแฟนเนี่ยชื่อคุณจิ๊บนะคะ
ครับ
คุณจิ๊บเนี่ย ที่เขาพูดบอกกันก็คือเขาเหมือนมีสัมผัสพิเศษอะค่ะ
อืม
เขาจะสื่อกับวิญญาณได้
ครับ
ตอนแรกหญิงก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะพี่แจ๊ค แต่ว่าวันนั้นน่ะคุณจิ๊บโทรเข้ามา
อืม
หาหญิงกับแฟนตอนที่เรากำลังขับรถกลับจากที่พาหญิงไปหาหมอ
ครับ
คุณจิ๊บอะค่ะพูดว่า พี่กับหญิงเนี่ยอยู่ตรงไหนทำไมจิ๊บรู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเลยไม่ได้อยู่กับพี่
อืม ครับ
อยู่บนรถเหรอหญิงก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วเขาก็ทักกลับมาว่า หน้ารถของแฟนหญิงเนี่ยมีลักษณะของไม้กางเขนที่ทำจากไม้ห้อยอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
ทางแฟนหญิงบอกโอเคใช่อันเนี้ยตรงแล้ว แล้วเขาก็เลยหันมาทักหญิงอะค่ะว่า หญิงเนี่ย ใต้ฝ่าเท้าข้างซ้ายอะมีไฝหรือว่าปานแดงเล็กๆอยู่ใช่ไหมหญิงก็บอกว่าใช่ค่ะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นนะคะเขาก็เลยบอกว่า ผู้หญิงที่ท้องเนี่ยค่ะ ตามแฟนหญิงมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อืม อืม
เขาบอกว่าแฟนหญิงอะค่ะไปให้คำสัญญากับเขาว่าจะอยู่ดูแลเขา
อา
แล้วก็จะพาเขาไปคลอดลูกดูแลเขาหลังคลอดจะอยู่ด้วยตลอด
อา ครับ
แต่ว่าพอช่วงที่เขาท้องแก่อยู่ๆแฟนหญิงก็หายไปค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ตามแฟนหญิงมาตลอด
อืมอืม
จนแฟนทางบ้านแฟนหญิงอะมาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
เขาก็พยายามสื่อกับแฟนหญิงมาตลอดค่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ ศาสนาของแฟนหญิงเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อเรื่องผี100%นะคะพี่แจ๊ค
ครับครับ
เขาก็เลยสื่อกับแฟนหญิงไม่ได้
อืม
แต่วันหนึ่งอะที่เขาเห็นหญิงก้าวเข้ามาในบ้านหลังเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยพยายามที่จะสื่อกับหญิงตลอด
อา
สิ่งแรกที่เขาทำกับหญิงอะค่ะเหมือนเขาถามหญิงว่าน้องจิ๊บอะนะคะเขาบอกว่าพี่รู้สึกไหมว่าตัวเองแปลกๆเวลาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้
อืม ครับ
พี่จะรู้สึกว่า พี่อะ อยากกินแต่ของรสจัดเปรี้ยวๆเผ็ดๆหรือเปล่าโดยปกติที่พี่อยากไม่กิน
อืม อืม
ซึ่งจริงค่ะพี่แจ๊คปกติหญิงไม่กินอาหารรสเปรี้ยวเลย
ครับ
ผลไม้เปรี้ยวๆเนี่ยค่ะหญิงไม่ทานเลยแต่ว่าพอตอนที่เข้ามาอยู่บ้านแฟนอะค่ะ
ครับ
หญิงอยากกินแต่พวกมะม่วงเปรี้ยวตะลิงปิงส้มตำเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะตลอด
อาอา
อย่างที่สองก็คือหญิงจะรู้สึกน้อยใจแฟน
อา
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
ครับ
และเป็นเฉพาะที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ เขาบอกว่าคือน้องจี๊บอะอยู่ๆเขาก็พูดนะคะว่าแค่แฟนหญิงเนี่ยนั่งคุยกับพี่น้องเขาหน้าห้อง
อืม
แล้วหญิงนอนอยู่ในห้องหญิงยังรู้สึกเลยว่า ทำไมคุณต้องทิ้งฉันไปทำไมทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว
อืมอืม
แต่เวลาที่หญิงกลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพอะค่ะ
ครับ
เราไม่ได้อยู่กับแฟนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เราไม่มีความรู้สึกนั้นเลยค่ะพี่แจ๊ค
อา
จะเป็นแค่เฉพาะที่หญิงอะ อยู่ที่บ้านแฟนตลอด
อืม
แล้วอย่างที่สามที่น้องเขาทักอะค่ะก็คือ พี่หญิงอะชอบเล่นกับแฟนไหมว่าพี่อะไปทำเหมือนตัวเองท้อง
ครับ
ทำท้องป่องๆแล้วก็บอกให้แฟนว่า ลูบท้องสิเนี่ยลูกของเราพี่ฟังสิลูกเราดิ้นอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
เป็นแบบนี้ตลอด
ครับ
ซึ่งหญิงต้องบอกก่อนค่ะว่าหญิงน่ะท้องไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าหญิงกับแฟนเป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืม
แต่เราเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะปกติแต่ว่าอยู่ที่อื่นเราก็ไม่เล่นนะคะเราเล่นเฉพาะตอนอยู่ที่บ้านหลังนี้
อืม อืม ครับ
แล้วน้องเขาก็เลยพูดต่อว่าเนี่ยมันเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาแฝงความรู้สึกมาในตัวหญิง
อืม อืม
แล้วเขาพยายามตลอดว่าเขาจะสื่อยังไง ให้หญิงอะสัมผัสเขาได้มากกว่านี้มาตลอด
อาอา
แล้วมันประจวบกับช่วงที่หญิงดวงตกค่ะพี่แจ๊คแล้วหญิงไปนอนขวางทางเขา
ครับ อืม
เขาก็เลยทำให้หญิงเห็นได้
เออๆ
แต่ว่าเขาอะทำอะไรหญิงมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ครับ
เพราะเขาบอกว่าทางหัวนอนที่แฟนหญิงทำที่นอนไว้อะค่ะ
อา
มันมีไม้กางเขนแปะอยู่ในห้องนอน
ครับ
เราก็หาในห้องอะค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าในห้องนอนเนี่ยเราไม่ได้แปะไม้กางเขนไว้เลย
อืม
แต่มันไปเจอลักษณะสัญลักษณ์คล้ายๆกางเขนอยู่อันนึงค่ะ
อืมอืม
แฟนหญิงเนี่ยเขาซื้อวอลเปเปอร์เป็นสลับสีอะค่ะพี่แจ๊คมาตัดแปะเอง
ครับ ครับ
เป็นสีเทากับสีขาว มีช่องหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊คเขาแปะจนกลายเป็นว่าไอ้ช่องตรงหัวนอนตรงนั้นอะเป็นรูปไม้กางเขน
อืม
มันก็เลยเหมือน ลักษณะเหมือน หน้าสุสานนะคะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ที่มีกางเขนวางอยู่และหญิงอะนอนตรงนั้นพอดี
อา อา
เราก็เลยถามกันนะคะพี่แจ๊คว่าเราจะทำยังไงดีให้ผู้หญิงคนนี้ไม่ตามแฟนเราแล้ว
อืม
เพราะเราไม่รู้ค่ะพี่แจ๊คว่าสิ่งที่เขาจะทำมากไปกว่านี้เขาจะทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทางน้องจี๊บอะค่ะก็เลยแนะนำว่า ทางแฟนหญิงเนี่ยไปสัญญากับเขาว่า จะพาเขาไปคลอดนะจะให้เขาไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ให้พาเขาไป
อืม
เขาเนี่ยบอกว่า ให้พาเขาไปที่โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยอะค่ะพี่แจ๊ค
อา
ที่ติดน้ำ และถัดไปเป็นวัด
อา ครับ
เราก็พยายามหาค่ะพี่แจ๊คสรุปก็เจออยู่ที่หนึ่งค่ะไม่ไกลจากบ้านมาก
อา อาอา
ทางแฟนนะคะพอได้เรื่องเนี่ยก็โทรไปเล่าให้แม่ที่บ้านฟัง
อา
ว่าเรื่องเป็นแบบนี้นะ คุณแม่ค่ะพี่แจ๊คแม่กับพ่อด้วยความเป็นห่วงลูกไม่รู้ว่าระยะเวลาที่รอที่ลูกจะกลับมาที่บ้านในอีกวันเสาร์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อา อืม
เขาก็เลยไปเอาน้ำเสกอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มาพรมรอบบ้านเลยแล้วก็เน้นพรมเข้าไปในห้องนอนแฟนค่ะพี่แจ๊ค
อาๆ
แล้วก็สวดบทสวด ความเชื่อทางศาสนาเขาไปด้วย
ครับ
หลังจากนั้นแม่ก็บอกว่าก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ
อืม
แต่พอตกกลางคืนคุณแม่ค่ะลุกมาเข้าห้องน้ำ ช่วงที่เข้าห้องน้ำอยู่คุณแม่ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระเบื้องอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เคาะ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 อย่างเงี้ยค่ะเคาะประตูเขย่าประตูเขย่าหน้าต่าง
อืม
รอบบ้านเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แม่เขาก็กังวลแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็โทรมาเล่าให้เราฟัง
อา
หญิงก็เลยบอกแม่ว่าเขาน่าจะโดนไล่ออกไปจากห้องหรือเปล่าเขาก็เลยพยายามจะเข้ามา
อา ครับ
แม่เขาก็เลยบอกเอาโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวกลับมาทำอะไรพวกเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
พอวนกลับมาถึงวันเสาร์ที่หญิงจะต้องกลับบ้านไปอะค่ะ
อืม
เราก็กลับ ไปนอนที่บ้านหลังเดิมเนี่ย ช่วงแค่หางตาแวบเดียวเองค่ะพี่แจ๊คก่อนนอนหญิงเห็นเขาอะค่ะยืนอยู่นอกหน้าต่าง
อา
ตรงปลายเท้าตรงห้องนอน
อาอา
หลังจากนั้นตอนกลางคืนนะคะพี่แจ๊คตอนที่หญิงนอนหญิงก็ได้ยินเหมือนที่แม่ได้ยินเลยค่ะเสียงเคาะกระเบื้องเสียงเขย่าประตูหน้าต่างแบบ
อืม
รอบบ้านเลยเหมือนเขาพยายามจะเข้ามา
ครับ
เราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวจะพาไปอย่างที่อยากไปแล้วนะ
อืม
จะพาไปคลอดแล้วนะอย่างที่เขาเคยสัญญาไว้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทำแบบนี้มันนอนไม่ได้
อา
มันจะอยู่กันไม่สุข
อา
ก็พอหลังจากนั้นที่หญิงพูดไปอะค่ะพี่แจ็คเสียงมันก็เงียบไป
อืม
พอวันรุ่งขึ้นตอนเช้าอะค่ะเราก็เรียกเขาขึ้นรถ ไปเหมือนที่ น้องจิ๊บเขาแนะนำอะนะคะพี่แจ็ค
อา
เราก็ขับรถไปตรงอนามัยค่ะพี่แจ็คแล้วก็
อาอา
บอกเขาว่าถึงแล้วนะ
อา
อยู่ที่นี่นะอยู่ใกล้หมออยู่ใกล้วัดถ้าจะไปเกิดก็จะได้ไป
อ้าว อ้าว แล้ว
แล้วเราก็ทำบุญให้เขาค่ะพี่แจ็ค
เออ เออ
แล้วก็ขับรถออกมา
เออเออ
พอตอนที่เราขับรถออกมาค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ทางที่เราเคยเข้าไปเป็นถนนดีๆอะค่ะ
อา
ขากลับอะค่ะพี่แจ็คมันกลายเป็นถนนดินเลียบคลองประปา
อาอา
ก็ขรุขระขรุขระพอสมควรค่ะ
อาอา
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอกลับมาที่บ้าน
อา
ก็ไม่เกิดเรื่องอะไรอีกเลย
เฮ้ย เดี๋ยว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 เราพาผีไปปล่อยไว้ที่อนามัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว แล้วเราไม่เกิดอะไรเรื่องอะไรเลยถูกไหมคุณหญิง
ใช่ค่ะก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย
อันนั้นจะ ที่อนามัยอ่ะ
คือเขาพาไปคลอดแล้วค่ะแล้วมันก็ติดวัดเราก็บอกให้เขาว่าอยู่ที่วัด
เอ้ย
ใช่เราบอกให้เขาว่าอยู่ที่วัดแล้วก็ไปทำบุญให้เขาไงค่ะพี่แจ๊คถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน อ่า อ่า เฮ้ยมันเหมือนเป็นการ <laughs> เดี๋ยวเหมือนเป็นการที่แบบ แก้ปัญหาง่าย
โยนออกไป <chuckles>
ง่ายง่ายแบบตามความแบบฉบับของเราอ่ะคือ
ใช่
เราพาผีที่เหมือนเขาติดกับห่วงคำสัญญากับแฟนเราซึ่งในอดีต เราพูดถึงเรื่องของข้ามภพข้ามชาติกันแล้วกันนะแฟนเราอาจจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ซึ่งไปสัญญาเขาไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าท้องเนี่ยจะพาไปคลอดปรากฏว่าไม่ได้ทำเพราะว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนกลายว่าฝ่ายหญิงอาจจะเสียไปก่อนหรือฝ่ายชายไม่ได้อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยกลายว่าเขาก็ยึดติดกับไอ้ห่วงนี้มาแล้วก็อยู่ที่เนี่ยมาโดยตลอด
ใช่อาจจะ ใช่ ค่ะ
เวลามีใครเข้ามาที่เป็น
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเป็นแฟน กับแฟนของเราเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็มักจะมาสื่อให้เห็น
ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยอย่างเรานี่โดนออกมาด่าเลยนะ
<chuckles> ออกมาด่าเลยว่าไปนอนขวางทางเขา
ถูกป่ะ ขวางทางเดินเขาเหมือนทางผีผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกไปซัก
ค่ะ
ผ้านะฮะเราก็เลยเฮ้ยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นดูไปดูมาเช็คไปเช็คมาอ๋อ เขาเป็นเหมือนกับ เจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติคอยอยู่ตรงเนี้ยตลอดก็เลยต้องหาทางแก้สิ่งที่เขาต้องการคือเขาแค่อยากจะทวงคำสัญญาสิ่งที่ แฟนเราเนี่ยเคยสัญญาไว้เมื่ออดีตก็เลยแก้ปัญหาด้วยอ๋อโอเคอยากจะคลอดลูกไปขึ้นรถ ก็พาไปที่อนามัย
ไม่ค่ะพี่แจ๊คคือเขาเป็นคนสื่อบอกเราว่าเขาอะอยากไปอยู่ ในวัดที่ติดติดน้ำแล้วก็มีโรงอนามัยใกล้
แต่เราไปปล่อย ที่อนามัย <laughs> เฮ้ย โอเคมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนฟังอย่างเราไงเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเหมือนเป็นการแบบ แก้ปัญหาผลักภาระง่ายไง แค่กลัวว่าเอ้ยในเมื่อเขาปรากฏตัวที่บ้านเราได้เนี่ยเกิดเขาไปโผล่อยู่ในอนามัยเนี่ย เรื่องใหญ่เลยนะ แต่ถ้าเขาเหมือนกับปลดห่วงปลดทุกข์ตรงนั้นได้อาจ
ๆเป็นความประสงค์ค่ะ
จากอนามัยแล้วก็ไปสู่วัดไป สู่ในภพภูมิของเขาก็ถือว่าโอเคตามความต้องการของเขา
ค่ะ
เหมือนกับเขาอาจจะออกจากตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีคนพาไป
เขาเหมือนรอให้แฟนหญิงรับรู้ว่า
อืม อืม อืม
เขามาตามสัญญาที่คุณเคยให้ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม นะครับแต่อย่างน้อยก็ มันก็คลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านอะ จากที่เจอกันมีความรู้สึกแต่พอพาเขาออกไปปุ๊บ
ค่ะ
มันเงียบสงบอันนี้แปลก
เงียบสงบค่ะ
นะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจากเนี้ยจากนั้นน่ะเขายังไงต่อเพียงแต่ว่าเราบอกเขาไว้ว่าเอ้ยถ้าต้องการอย่างนั้นก็ไปแบบนั้น
ใช่ค่ะ
โอเคแค่ฟังก็ตกใจผมกลัวเขาไม่ไปไหนไงกลัวไปอยู่ในอนามัย
น่าจะไปแล้วค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าจริงๆก็ยังอนามัยนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
เออ เออเออ เออ เออ อ๋อโอเคถ้ามีเขาคงถึงหูเราแล้วล่ะ <laughs> ถูกป่ะถ้ามี
ถ้ามีอาจจะมีสายโทรมาจากเป็นหมออนามัยโทรมาเล่าให้พี่แจ็คฟังก็ได้
เออ อ่านี่นะผมเนี่ยทำงานอยู่อนามัยนี้ไม่เคยมีอะไรเลยนะ วันดีคืนดี มีผู้หญิงผมเห็นมีเหมือนกับเป็นคนที่เป็นคนไข้ เห็นเป็นผู้หญิงท้องถือตะกร้าผ้า <laughs> เดินผ่านไปโอ้โหอันนี้ชัดเลยนะ เออนะครับเฮ้ยมันฟังดูมันอาจจะเป็นเรื่องอมยิ้มคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่แค่แบบ เฮ้ยถ้ามันมีเคสเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้เหมือนเขาผูกติดคำสัญญาอะไรบางอย่างแล้วเรา บังเอิญไขปริศนาไขคำสัญญานั้นได้ก็แค่พาเขาไปตามคำสัญญาอย่างที่เขาติดอยู่กับบ่วงคำสัญญานั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะคลายไปได้ด้วยดีถูกไหม
ใช่ น่าจะคลายไปได้ด้วยดีค่ะพี่แจ็ค
เออ แต่ก็อีกอะหลายๆคนหลายๆเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังเขาไม่รู้นี่เขาไม่มีคนที่มีเซนส์แบบนี้ไงถูกป่ะ เขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มาปรากฏตัวให้เขาเห็นมาปรากฏตัวในบ้านของเขาอะสิ่งเหล่านี้เขาต้องการอะไรกันแน่
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เออนะครับโอเคคุณหญิงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของทวงคำสัญญานะคุณหญิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง
ได้ค่ะ
นะครับคือไอตอนแรกผมแซวเล่นนะแต่ถ้า มันมีอาการแบบมึนๆปวดหัวผมว่าคุณหญิงเป็นพยาบาลคุณหญิงทราบอยู่แล้วล่ะก็ต้องไปเช็คไปหาหมอ
ค่ะ
เพราะถ้ามันชนโดยที่ไอ้ตรงไม้ตรงนั้นมันไม่มีอะไรหุ้มอ่ะ โหอันตราย
วิ้งเหมือนกันค่ะพี่แจ็คตอนชนแรก
อันตราย เข้าใจเลยอ่ะเพราะว่าไอ้การขึ้นเรือเรือมันโคลงเคลงไง ถูกไหม
ๆจริงๆจริงๆก่อนหน้านี้ก็ล้มเอ็นฉีกค่ะพี่แจ๊ค
โอ
ก่อน้ใส่เฝือกก่อนไปดูคอนเสิร์ตของแบม
ย โอ้ย
แล้วก็ ถอดเฝือกได้ไม่กี่วันแล้วไปดูคอนเสิร์ตต่อเลย
โอ้โหย เอ้ยแสดงว่าเราก็ต้อง ดูแลตัวเองเยอะๆคุณหญิงมันจะเจ็บตัวบ่อยไปนะ
ช่วงนี้บ่อยอยู่ค่ะพี่แจ็คแต่ว่าเอ็นฉีกนี่อยากลดน้ำหนักค่ะตีแบด
อ่า อ่า อ่าอ่าอ้าว
เล่นกีฬาที่บ้าน
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษใครไม่ได้ <laughs> โทษเราล้มเองเออ
ได้ค่ะ
โอเคได้คุณหญิงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณหญิงนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณหญิงที่มาเล่า
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
เรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว